ก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนอีกครั้งด้วยนะครับ วันนี้เนี่ยผมกายเนี่ยก็จะมาสปอยอนิเมะให้ทุกคนได้รับฟังกันนะครับ ซึ่งก็เป็นอนิเมะจีนนะครับที่มีชื่อเรื่องว่าอำพรางสวรรค์ ถ้าทุกคนดูแล้วชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้กับตัวของผมเนี่ยได้ทำสปอยให้ทุกคนเนี่ยได้ดูต่อไป เอาเป็นว่าเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนี่ยทุกคนก็ฟังผมสปอยกันได้เลย
กราบสวัสดีชาวซีดัตทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ทางช่องซีดัตของพวกเราก็มีระบบสมัครสมาชิกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หากใครที่อยากจะดูสปอยล่วงหน้าก่อนใครก็สามารถสมัครที่หน้าช่องได้เลย โดยระบบสมัครสมาชิกนั้นทางเราจะลงอนิเมะถังซานเอาไว้นะฮะ ไม่รู้มีกี่ภาคแต่ก็จะทำยาวๆ จะเอาให้จบกันไปข้างหนึ่งเลย แล้วก็จะมีเรื่องชีวิตราชันเกิดใหม่ด้วยนะครับที่ทุกคนน่าจะรู้จักกันในเรื่องเทพกาชาอย่าลืมไปสมัครสมาชิกเพื่อเป็นครอบครัวเดียวกันกับพวกเราซีดัตด้วยนะครับ
ตอนที่ 68 ผู้อาวุโสเหยากวงเนี่ยก็ถึงกับบอกไปเลยว่า พวกโจรที่เข้ามาในเหมืองแร่ของตระกูลเหยากวง คิดว่ารอบนี้เนี่ยพวกแกเนี่ยจะรอดไปได้อย่างนั้นหรือเยาฟานที่เขาเนี่ยเห็นท่าว่าน่าจะไม่ดีแล้ว ก็ได้บอกให้บักพี่เนี่ยเรารีบวิ่งกันเร็ว ในจังหวะที่พวกเขาเนี่ยกำลังจะหนี ผู้อาวุโสเนี่ยเขาก็ได้ใช้พลังนะครับในการสร้างดาบแสงขนาดใหญ่เนี่ยในการขวางพวกเขาเอาไว้ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยพลังของผู้อาวุโสเนี่ยก็ได้กดทับไปที่ทั้งสองคนนะครับเยาฟานเนี่ยเขาก็ได้ใช้พลังตัวเองเนี่ยในการรับการโจมตีนั้นเอาไว้ แต่แล้วจู่ๆในการโจมตีนั้นเนี่ยก็ถูกดูดขึ้นไปบนฟ้า และก็ถึงกับสลายหายไปเลยทำให้ผู้อาวุโสเนี่ยถึงกับตกใจเลยนะครับว่านี่เนี่ยมันเกิดอะไรขึ้น และก็ได้เป็นเสียงของผู้อาวุโสบางคนที่ได้บอกกับเขาไปว่า ที่แกเนี่ยกล้ามาทำร้ายหลานชายของข้าแบบนี้ อายุของผู้อาวุโสรวมกันเนี่ยก็มากกว่าคน 1,000 คนแล้ว แบบนี้เนี่ยมันยุติธรรมอย่างนั้นหรือ แต่แล้วจู่ๆเนี่ยมันก็ได้มีวัตถุเนี่ยออกมาจากกลีบเมฆซึ่งมันเนี่ยก็เป็นโถวิเศษสุดยอดอาวุธจักรพรรดิคนของตระกูลเหยากัวเนี่ยพวกเขาเนี่ยก็คิดเลยว่าการโจมตีเนี่ยมันจะมาถึงแล้วทำให้ทุกคนเนี่ยเขารีบกางม่านพลังนะครับในการป้องกันการโจมตีนั้นเอาไว้ แต่ก็ดูเหมือนว่ามันเนี่ยจะไม่ได้ผลเท่าไหร่นะเพราะว่าขนาดของมันเนี่ยมีขนาดที่ใหญ่มาก และการโจมตีนั้นเนี่ยมันก็รุนแรงมากจริงๆทำให้ม่านพลังของพวกเขาเนี่ยถึงกับแตกออกเลยแหละครับพวกคนจากตระกูลเหยากัวเนี่ยก็รีบหนีกันในทันทีนะครับและคิดว่าผู้อาวุโสคนนี้มีอาวุธที่แข็งแกร่งมากจนเกินไป หลังจากนั้นเนี่ยบักพี่เนี่ยก็ได้เข้าไปหาผู้อาวุโสคนนั้น และก็บอกว่าท่านปู่ แต่ว่าหลังจากนั้นในตัวของคุณปู่เนี่ยเขาก็แทบจะกระทืบนะครับว่าถ้าเขาเนี่ยไม่มาและสุดท้ายเนี่ยแกจะเป็นยังไง แต่ว่ามันเนี่ยก็บอกกับปู่ไปว่าจริง ๆ ตัวของเขาเนี่ยปกป้องคนที่เป็นอัจฉริยะคนหนึ่งด้วยนะ ถ้าเขาเนี่ยเข้ามาร่วมกับเรา มีหวังว่าองค์กรของพวกเราเนี่ยได้แข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นแน่ๆท่านปู่ที่เขาเนี่ยได้ยินแบบนั้นก็ถึงกับสนใจเลยแหละครับว่าอัจฉริยะที่ว่านั้นเนี่ยเขาเป็นใครกัน แล้วไอ้บากพี่ชายเนี่ยเขาเนี่ยก็เรียกตัวของพระเอก แต่ว่าก็ไม่เห็นเหี่ยวฟานแล้วนะ เพราะว่าในตอนนี้เนี่ยเขาไปแอบอยู่ ปู่ของเขาเนี่ยก็คิดว่าหลานชายของตัวเองเนี่ยกำลังโกหกเขาอยู่ และก็จะไล่กระตืบเขา แล้วก็ได้บอกไปว่าไอ้เจ้าหลานสารเลว เดี๋ยวนี้เนี่ยหัดรู้จักการโกหกแล้วสินะ เขาเนี่ยก็ไม่มีทางเลือกนะครับ ก็วิ่งหนีปู่ตามเดิม แต่ว่าหลังจากนั้นในตัวของเยียวฟานเนี่ยเขาก็ได้กลับมาที่เหมืองอีกรอบหนึ่ง และก็ได้เอาหินต้นกำเนิดเนี่ยมานั่งบำเพ็ญเลยครับ เรียกได้ว่าโอกาสทองเลยนะจังหวะนี้ แล้วหลังจากนั้นในตัวของเยลฟานเนี่ยเขาก็คิดที่จะมาเปิดประตูสวรรค์ที่อยู่ในตันเถียนของตัวเอง หลังจากที่เขาเนี่ยได้ทำการสูบพลังของหินแห่งต้นกำเนิดเนี่ยเข้าไปเรื่อยๆ ตัวของเขาเนี่ยก็เกือบที่จะเปิดประตูสวรรค์ แต่ว่ามันเนี่ยก็แง้มออกมาเพียงแค่นิดหน่อยแต่เพียงเท่านั้น แต่ว่าเขาเนี่ยก็ไม่ได้คิดว่านี่เนี่ยคือสิ่งที่มันล้มเหลว แต่เขาเนี่ยกลับคิดว่านี่เนี่ยเป็นความก้าวหน้าระดับหนึ่ง และอีกไม่นานในตัวของเขาเนี่ยก็จะสามารถเข้าไปในราชวังดาวได้ กลับไปสู่ความสมบูรณ์แบบ หลังจากนั้นเนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะมีกลุ่มพี่โล้นกลุ่มหนึ่งนะครับที่พวกเขาเนี่ยเข้ามาตามหาหินแร่กัน แล้วก็ได้ใช้ของบางอย่างเนี่ยที่เหมือนกับจานเข็มทิศในการค้นหาเนี่ยไปที่เหล่าหินพวกนั้น ซึ่งในตอนแรกในเยลฟานเนี่ยเขาก็แอบเสียวๆอยู่ว่าเขาเนี่ยจะถูกเจอตัวเข้าหรือเปล่า แล้วพี่โล้นเนี่ยก็ได้ทำการใช้วิชาดาบเนี่ยในการผ่าหินเนี่ยขาดเป็น2ท่อน แล้วก็พบว่าของที่อยู่ภายในหินนั้น ก็เป็นพวกหินแร่ต้นกำเนิดที่ฝังอยู่ในหินทำให้เยลฟานเนี่ยเขาก็ถึงกับตกใจเลยนะครับว่านี่นะเป็นวิธีการหาหินแร่ของพวกเขาอย่างนั้นหรือ แต่แล้วเนี่ยก็เป็นเสียงร้องของพวกลูกน้องมันเลยครับ แกเนี่ยกำลังแอบอยู่ที่ไหน ให้ออกมาเดี๋ยวนี้ ซึ่งหลังจากนั้นในพระเอกเราเนี่ยเขาก็ได้ออกมาตรงหน้าเขานะครับพร้อมกับบอกให้ตัวของพวกเขาเนี่ยออกไป ไม่งั้นเขาเนี่ยจะจัดการกับทุกคนเลย แต่ว่าตัวของหัวหน้าโล้เนี่ยมันก็ไม่ยอม แล้วก็ได้ทำการโจมตีเหยี่ยวฟานเนี่ยด้วยดาบของเขาเหยี่ยวฟานเนี่ยเขาก็สามารถหลบการโจมตีของมันได้นะครับพร้อมกับตบหน้ามันไปเนี่ยจนถึงกับหัวหมุนเลย ต่อให้เขาเนี่ยจะพยายามโจมตีตัวของเยลฟานยังไงเนี่ยเขาก็สามารถหลบได้อยู่ดีเลยครับ แล้วก็ยังตบหน้าของเขาเนี่ยสวนไปอีกทีด้วย ซึ่งบักโล้นที่เขาในตัวหมุนจนถึงขนาดนี้เยลฟานเนี่ยก็ได้เข้ามาใกล้ และก็ถามว่าหยกโบราณเนี่ยได้มาจากที่ไหนกัน แต่ยังไม่ทันจะพูดจบเนี่ยมันก็พยายามที่จะขัดขืนต่อเลยครับทำให้เชือกเนี่ยขาด และหยกโบราณเนี่ยก็กระเด็นขึ้นไปบนฟ้า เยลฟานเนี่ยก็ได้จับพี่โล้นเนี่ยกดลงไปกับพื้น และก็คิดจะรับหยกนั้นเนี่ยเอาไว้ แต่ว่าในจังหวะที่เยลฟานเนี่ยเขาเนี่ยกำลังจะเอามือมารับ แต่ว่าหยกโบราณเนี่ยมันก็ถูกโฉบไปแล้วซะอย่างนั้นทำให้เยลฟานเนี่ยถึงกับคิดเลยว่า ตัวของคนคนนั้นเนี่ยก็ดูอ้วนท้วม แต่ก็ไม่คิดว่าจะเคลื่อนไหวได้เร็วถึงขนาดนี้เลย ซึ่งภาพเนี่ยก็ตัดมาที่เจ้าอ้วนเลยครับ ที่ในตอนแรกเนี่ยก็อยู่กับพี่โลนะและก็ไอ้คนค้นหา เขาเนี่ยก็ถึงกับดีใจเป็นอย่างมาก ที่ในตอนนี้นะเขาได้หยกโบราณมาอยู่ในมือแล้ว ซึ่งพวกมันทั้งคู่ในตอนนี้เนี่ยก็รีบวิ่งโกยแนบกันในทันทีนะครับ และก็จะออกจากเขตการต่อสู้นี้ในทันที ซึ่งไอ้ผอมเนี่ยมันก็ได้เผลอหลุดปากเกี่ยวกับปรมาจารย์5ทำให้เยฟานเนี่ยเขาก็ถึงกับถามเลยนะครับว่าปรมาจารย์5ที่เจ้าพูดถึงเนี่ยเป็นเจ้าของศิลาที่อยู่กลางอกของเขาใช่ไหม นั่นเนี่ยก็จึงทำให้มันเนี่ยถึงกับพูดไม่ออก แต่ว่าเยฟานเนี่ยเขาก็บอกเลยครับว่าอยากจะให้ไปหาปรมาจารย์5คนนั้นหน่อย หลังจากนั้นเนี่ยพวกเขาเนี่ยก็ได้เดินทางมายังที่หนึ่งและประตูเนี่ยก็ได้เปิดออก เยฟานที่เขาเนี่ยเดินเข้ามาก็มีไอ้สองหน่อนี้ตามมาด้วย แต่พอพวกเขาเนี่ยได้เข้ามาด้านในก็กลับว่าไม่เห็นมีใครเนี่ยอยู่เลย และก็ถามไปทั้งคนไปนะครับ แล้วบักพอมเนี่ยก็ได้ไปเอาไม้และทำการเคาะระฆังในทันที แล้วบักอ้วนเนี่ยก็ได้ประกาศบอกกับทุกคนไปนะครับว่าไอ้เจ้าน้องคนนั้นเนี่ยมันได้ตายไปแล้ว และดูเหมือนว่าชาวเมืองที่เขาเนี่ยอาศัยกันอยู่ที่นี่ก็จะดีใจกันเป็นอย่างมากเลยนะครับ ไอ้โล้นเนี่ยน่าจะทำอะไรกับพวกเขาเอาไว้หนักนะ แล้วก็มีพ่อลุงเนี่ยเข้ามาบอกกับเหยี่ยวฝันว่าพ่อหนุ่มเจ้าเนี่ยเดินทางเหนื่อยหรือเปล่านั่งก่อนนั่งก่อนเหยี่ยวฟานเนี่ยเขาก็งงเลยครับเจอแบบนี้เข้าไป แล้วพวกเขาเนี่ยก็ได้นำอาหารเนี่ยมาตั้งให้กับเหยี่ยวฟานเนี่ยเต็มเลย แล้วก็ดูเหมือนว่าตอนนี้เนี่ยทุกคนเนี่ยเขาก็ไปยืนจัดระเบียบ แล้วก็น่าจะเป็นปรมาจารย์5ที่เขาเนี่ยได้เดินเข้ามาบอกเหยี่ยวฟานว่าให้เขาเนี่ยทำตัวสบายๆได้เลย เพราะว่ายังไงเนี่ยตัวของเขาเนี่ยก็ได้ทำการช่วยคนพวกนี้เอาไว้ แต่ว่าเยฟานเนี่ยเขาก็ยกมือคำนับ แล้วก็บอกว่านั่นเนี่ยเป็นสิ่งที่เขาเนี่ยไม่รู้ด้วยซ้ำเพียงแค่ว่าได้เจอกับน้องชายสองคน และก็ได้ดูพลังแห่งต้นกำเนิดที่น่าสนใจ และที่เขาเนี่ยเดินทางมาถึงที่นี่ก็อยากจะได้คำชี้แนะเกี่ยวกับเรื่องพวกนั้น แต่ว่าปรมาจารย์เนี่ยเขาก็บอกว่านั่นน่ะไม่ใช่เวทมนต์จริงๆ นั่นเนี่ยมันไม่ใช่อะไรเลย แต่มันเป็นเพียงแค่ของโบราณที่บรรพบุรุษเนี่ยได้ทิ้งเอาไว้ แต่ก็ดูเหมือนว่าตัวของเขาเนี่ยก็ไม่อยากจะบอกความจริงเท่าไหร่ เพราะว่าสิ่งที่พูดมาก่อนหน้านี้เนี่ยมันก็เป็นเรื่องโกหกนะครับ เยฟานเนี่ยเขาก็ได้บอกว่าสองคนนี้เนี่ยได้บอกความจริงกับเขาไปหมดแล้ว ก็เล่นขู่มันกันซะขนาดนั้นนะทำให้ตัวของเขาเนี่ยก็ไม่มีทางเลือก และก็คิดว่าตัวของพระเอกเนี่ยเขาเป็นผู้มีพระคุณของคนในที่นี้ และก็ได้อธิบายว่าแต่ละทักษะของต้นกำเนิดนั้น แบ่งออกเป็นระดับสูงและก็ระดับต่ำ และก็บอกว่าสิ่งที่เขาเนี่ยรู้ มีเพียงแค่รู้ตำแหน่งและการค้นหาได้แต่เพียงเท่านั้น ไม่ได้อยู่ขั้นที่สูงมากมายอะไรเลย แต่ก็ช่างน่าเสียดายที่ม้วนหนังสือโบราณที่บันทึกมรดกเทคนิคต้นกำเนิดเนี่ยมันได้สูญหายไปเป็นเวลานานมากแล้ว แล้วบอกว่าเยฟานเนี่ยเขาเนี่ยมาผิดเวลา แต่เยฟานเนี่ยเขาเข้าไปขอร้องนะครับว่าถ้าเพียงแค่รู้เบาะแส ว่าหนังสือนั่นเนี่ยอยู่ที่ไหนเขาเนี่ยอาจจะออกไปตามหาให้ก็ได้ แต่ว่าผู้อาวุโสเนี่ยเขาก็เป็นห่วงนะครับ และก็เข้ามาบอกว่าเจ้าเนี่ยมีชีวิตที่ดีและยั่งยืนได้ สถานที่ที่ม้วนคัมภีร์นั้นเนี่ยมันไปตกอยู่ มันเป็นสถานที่ที่ใครเข้าไปแล้วเนี่ยก็ไม่เคยจะออกมาได้เลย ผมเนี่ยได้ยินคำนี้กับเยลฟานเนี่ยมาโคตรเยอะแล้วนะไอ้เข้าไปแล้วออกไม่ได้เนี่ยก็เห็นพี่แกเนี่ยรอดมาทุกที ซึ่งผู้อาวุโสเนี่ยเขาก็ถึงกับคิดว่าในเมื่อห้ามตัวของเยลฟานไม่ได้ ก็ปล่อยให้เป็นเรื่องของโชคชะตาเนี่ยเป็นคนจัดการก็แล้วกัน ซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ได้พาเยลฟานเนี่ยไปนะครับและบอกให้ยืนอยู่ตรงนี้ ซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ได้พาเยลฟานเนี่ยไปที่ที่หนึ่งและก็บอกว่าให้ยืนอยู่ตรงนี้ก่อน แล้วชาวบ้านเนี่ยเขาก็เรียกที่นี่กันว่าภูเขาสีม่วงนั่นเอง น่าจะเป็นสถานที่ถัดไปที่เยลฟานเนี่ยเขาน่าจะต้องเดินทางนะครับ แล้วก็ได้จบตอนที่ 68 ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับอนิเมะจีนที่มีชื่อเรื่องว่าอำพรางสวรรค์และถ้าทุกคนชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กายเนี่ยทำคลิปวิดีโอแบบนี้ให้ทุกคนได้ดูต่อไปนะครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบายเอาไว้เจอกันนะครับทุกคน
กราบสวัสดีชาวซีดัตทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ทางช่องซีดัตของพวกเราก็มีระบบสมัครสมาชิกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หากใครที่อยากจะดูสปอยล่วงหน้าก่อนใครก็สามารถสมัครที่หน้าช่องได้เลย โดยระบบสมัครสมาชิกนั้นทางเราจะลงอนิเมะถังซานเอาไว้นะฮะ ไม่รู้มีกี่ภาคแต่ก็จะทำยาวๆ จะเอาให้จบกันไปข้างหนึ่งเลย แล้วก็จะมีเรื่องชีวิตราชันเกิดใหม่ด้วยนะครับที่ทุกคนน่าจะรู้จักกันในเรื่องเทพกาชาอย่าลืมไปสมัครสมาชิกเพื่อเป็นครอบครัวเดียวกันกับพวกเราซีดัตด้วยนะครับ